สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
ค่ะกราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ แล้วก็สวัสดี ทุกท่านนะคะค่ะ วันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ก็ได้มาพูดคุยนะคะ ก็ได้รับมอบหมายมาให้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้นะคะ ก็คือ ขอเท้าความไปก่อนนะคะ ก็คือว่ากว่าจะมาถึงเป็นการแปรรูปอย่างนี้ค่ะ ก็ กว่าจะได้ เป็นต้นแบบค่ะ แล้วก็มีเครือข่ายร่วมปลูกต้นไม้นะคะทีมงานอย่างนี้ค่ะ ก็คือว่า เราก็ คือว่าพ่อดาบอกว่าถ้าจะ พัฒนาไทยเขาก็ต้องพัฒนาตัวเราก่อน ก็คือว่า พ่อดาบมอบที่ดินให้6 ไร่ค่ะ ก็เลยเป็นที่นานะคะ ที่นา บริเวณนั้นจะโล่งหมดเลยค่ะ ของตัวเองก็มี6 ไร่ ก็เลยว่า จะทำคือโครงการของพ่อดาบนั่นก็คือการทำโครงการพืชสวนนาป่าคณาทองคำนะคะก็เป็นจุดแรกนะคะ เริ่มทำก็ปี 60 นะคะ ก็คือทำ ปลูกต้นไม้นะคะบนคันนานะคะ สร้างป่าครอบครัวในที่ดินกรรมสิทธิ์ของตนเองนะคะ ก็คือว่าที่ของพระอาจารย์หันษาจะปลูกต้นไม้หน้าแล้งนะคะ แต่ว่าของตัวเองจะปลูกหน้าหนาว เพราะว่า คิดว่าต้นไม้ที่ปลูกแล้วโตเร็วที่สุดคือวันไหนคะ ตัวเองก็เลยว่าวันนี้แหละปลูกวันนี้แล้วก็เขาจะเริ่มโตเรื่อยๆก็เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ทีนี้ของตัวเองก็จะเป็น ปลูกต้นไม้หลากหลายชนิดนะคะ ก็แบ่งเป็นโซนนะคะค่ะ แล้วก็ นอกจาก
ส่อง
จะปลูกต้นไม้ในที่ดินกรรมสิทธิ์นะคะเป็น
ส่องมานักเรียนใช่ไหม
คันนาทองคำก็จะปลูกค่ะพวกไม้ใหญ่นะคะบนคันนานะคะเพราะว่าปกติคันนา
นี่นะคะ นักศึกษามีแต่ปริญญาเอกปริญญาโทค่ะทั้งหมดนะคะปริญญาตรี
โดยทั่วไปนะคะก็จะเป็นคันนาเล็กๆเอาไว้เป็นทาง
ปริญญาใจ
กั้นน้ำหรือว่าแบ่งอาณาเขตค่ะ
ปริญญาใจ
แต่ว่าเราจะ
นักบริหารระดับประธาน
ใช้ประโยชน์ตรงนั้นนะคะค่ะปลูกต้นไม้ใหญ่ยืนต้นไว้ตรงนั้นนะคะ
บ้านไร่
แต่บ้านได้นี้ปริญญาใจนะคะ
ค่ะก็เป็นพวกยานาง พวกพยุงอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะไม้ป่าหายากก็จะมีอยู่ค่ะ ก็พยายามหามาปลูกนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ นอกจากนั้นก็มีการ สานต่อปณิธานพ่อดาบนะคะ เพราะว่าด้วยวัยนะคะ แล้วก็ด้วยหลายๆลูกนะคะ ก็ท่านก็ปลูกไม่ค่อยไหวค่ะ แต่ก็ได้เวลาท่านไปปลูกก็ได้ไปร่วมกับท่านนะคะ ทีนี้พ่อดาบก็เลยตั้งกลุ่มขึ้นมานะคะ ก็คือกลุ่มพืชสวนนาป่าทองคำคณาทองคำนะคะ เพื่อสานต่อปณิธานนะคะสืบสานที่ว่าพ่อดาบทำไว้นะคะ ก็คือว่าการรณรงค์นะคะรณรงค์ส่งเสริมให้พี่น้องทำปลูก ทำนาหรือปลูกต้นไม้ในที่ดินกรรมสิทธิ์ตัวเองแล้วก็นอกจากนั้นเราก็ทำกิจกรรมปลูกต้นไม้ในที่สาธารณะต่างๆด้วยค่ะ ส่วนของตาลมันก็มีประโยชน์มากมายนะคะแล้วก็มีอยู่มากเป็นจำนวนมากค่ะเพราะว่าส่วนกาบเขาก็เอาไปทำไม้กวาดส่วนก้านเขาก็ไปทำเป็นหมวก เสร็จแล้วก็เลย เขาทิ้งก้านเอาไว้นะคะว่าเอ๊ะทำไมเราจะเพราะว่าแต่โบราณนะคะเขาก็เอาพวกเปลือกไม้มาย้อมอยู่แล้วค่ะเราก็ว่าเอ๊ะน่าลองทำก้านตาลดูค่ะก็เลยใช้ก้านตาลที่เขาทิ้งไว้นะคะก็มาทำเป็นประโยชน์ตรงนั้นนะคะแล้วก็ นอกจากนั้นเราก็มีโรงเรือนเพาะชำด้วยนะคะที่สวนนะคะโรงเรือนเพาะชำก็ได้รับสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพนะคะเพื่อรณรงค์ให้กับ พี่น้อง ไปปลูกค่ะแล้วก็แจกจ่ายกล้าไม้ทุกปีนะคะก็อยากจะ ขยายเครือข่ายให้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะทำพืชสวนนาป่าคนาทองคำของเรานะคะแล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งเราก็ตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนป่าครอบครัวตำบลพิมายนะคะแล้วก็ เราก็จำหน่ายเหมือนที่ท่านเห็นแล้วรายได้ส่วนหนึ่งนะคะ หลังจากที่เรา อันนี้ให้สมาชิกแล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งเราก็ปันตัวนั้นละค่ะ ปลูกต้นไม้ทดแทนในรูปแบบของกิจกรรมปลูกต้นไม้นะคะคัตตอนผสมลินินนะคะ ตอนนี้ก็มีอยู่หลายผืนนะคะก็จะมาให้ลองมัดดูนะคะขอเชิญนะคะท่านใดสนใจ
ไปพี่ชายไปมัดอยากได้ลายอะไร
ค่ะ ก็มีหลายผืนนะคะ
เป็นลายใบไม้
ได้อันนี้ยังก่อนค่ะยัง
ใบมงใบไม้นะคะ
อาจารย์
FC เดี๋ยวจะมานั่งแทน
ค่ะ
เอาพ่อเดี๋ยวให้แม่
อันนี้เป็นผ้าเช็ดหน้านะคะ เดี๋ยวยาง
บริษัทเดียวกัน
มัด
มัดอย่างไรก็ได้ครับ
ยาง เดี๋ยวแป๊บนึง
ตามที่เราชอบนะ
ได้พี่ชาย
อยากได้ลายแบบไหนก็
ค่ะลองมัดดู
ออกแบบได้เลยครับ
ค่ะมัดเลยค่ะมัดขยุ้มหรืออะไรก็ได้ค่ะตามจินตนาการของตัวเอง
มัดยังไง มัดอย่างนี้ครับ
อย่างนี้ครับ
มัด
เป็นแบบ
มัดเป็น
คือออกแบบแล้วนะครับ
กลมๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ
ว่าเราจะได้แบบไหน
แน่นไหมคะต้องแน่นไหมคะ
แน่นๆค่ะ
แน่นครับ
ทีนี้ถ้าเราอยากได้รูปหัวใจนะคะก็จะเป็นแบบนี้
อะไรเนาะ
ผ้าเหลือนะคะ
อ๋อ
อันนี้เป็นรูปหัวใจนะคะ
หัวใจหัวใจ
หัวใจเรา
ทำยังไงคะ
ถ้าใบไม้เหรอคะ
ค่ะเรา เดี๋ยวใบไม้เดี๋ยวทีหลังค่ะ
มาทีหลัง
แล้วหัวใจทำไงอะคะ
เราจะมีแบบนะคะเป็นกระดาษเป็นรูปหัวใจค่ะ ปกติเราก็จะใช้ดินสอแหละค่ะ
เอาวาด
ค่ะวาดก่อน เดี๋ยวนะคะที่จริงก็เป็นดินสอนะคะแต่มันหาไม่เจอ
ปรากฏว่าออกมาสวยจำแบบที่เรามัดอย่างเดิมไม่ได้
ค่ะ ค่ะ วาด
ผืนเดียวในโลก
ค่ะ รูปหัวใจนะคะ แล้วก็พับครึ่งหนึ่ง
พับครึ่ง ต้องครึ่งเสมอหัวใจครึ่งหนึ่งที่ปาก
ค่ะ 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 เสร็จแล้วก็จะเป็นการมัดนะคะ เราก็จับ เดี๋ยวอันนี้เราจะใช้ได้ค่ะ จะถือไว้ก่อน
พี่เฟิร์นถ้ามีรอยหนอนแทะนิดนึงเป็นแอปเปิลนะ
อ้าวพี่ชายมันหมดแล้วเนี่ย
อันนี้เป็น
แสดงว่าสมบูรณ์ไง
อัพราคาขึ้นมาเป็นหนอนเลย อัพขึ้นมาเป็นของห้างเลยนะไม่ใช่ของโคกนะ
บ้านใหม่ค่ะ อยู่ได้ค่ะอย่างนี้แล้วไงคะจ้ะ
แค่นิดเดียวเองแล้วมีแมงแคะ
อันนี้นะคะเสร็จแล้วก็มัดอย่างนี้นะคะ
แต่มีแมงบ่งเจาะอันแอปเปิลน้อยนึง
จีบอย่างนี้
อ๋อ
อ่ะเป็นโลโก้แอปเปิลเลยเด้
อ๋ออ๋อ
อย่างนี้ค่ะ ไปเรื่อย
หูจักบ่
อ๋อค่ะ
ๆ
หูจักบ่เรา
แล้วให้มัดค่ะมัดให้แน่นค่ะจับ
ทำแอปเปิลน่ะ
จับจีบ
จีบปุ๊บ เอามัดเลยค่ะ
ต้นนี้ปลูกต้นตาล ต้นนั้นต้นตาล
มัดแน่นๆเลย
อันนี้แน่นต้องเอาหลายทบไปค่ะ
หลายทบอยู่
หลายทบเลย
ไม่ค่ะมัดก่อนมัดแน่นๆครับ
มันมีต้นของเขาปลูกวะนี่
เสร็จแล้วก็
แล้วก็ ออก
ใช่ใช่มัดอัดมัดเลยค่ะ
มีคนแซวว่าถ้า แอปเปิลหัวใจถูกหนอนกินจะกลายเป็นแอปเปิล
อ๋อ
เราจะแปลงเป็นแอปเปิลยังไง
มันต้องต่อยอดให้ได้สิ
หยุดไว้ก่อนก็ได้พ่อแล้วค่อยเอาอีก
แค่คิดก็มีความสุข
อันนี้หัวใจค่ะมีรูนี่คือจะกลายเป็นแอปเปิลแล้วจะหนอนกิน
น่าจะเป็นในหนังไอ้นั่นมั้ง
หยุดเลย
ชินอะไรนะไอ้ อีคิวซังอ่ะ
ต้องหยุดตรงนี้นี่
น้ำมันเข้มข้นเลยนะคะค่ะ
นี่นะคะมัดแล้วก็เอามาย้อมนะคะมืด
ต้มนานต้ม 3 ชั่วโมง
โอ้มืดเลยหม้อเนาะพี่ชาย
ครึ่งวันใช่
มันต้องไปอยู่ฝั่ง
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
เดี๋ยวเราจะมาดูค่ะมันจะเป็นยังไงนะ
ถามว่า
ใช่ใช่นี่เนี่ยตัวนี้เลย
คะเรามัดตามใจชอบนะคะ <laughs>
ค่ะ
อันนี้มีส่วนผสมของน้ำด่าง
ไม่ได้ออกอะไร
เราใช้อันนี้เยอะไหมคะ
เยอะค่ะเยอะ อันนี้ประมาณ2 กิโล
มีส่วนไอเนี้ย
ถ้าเราสับมาแล้ว
น้ำอันเนี้ยมันมาจาก
อันนี้ก้านตาล
ก้านตาล
ซึ่งเราก็จะดูจากถ้าเราใส่เยอะน้ำอาจจะเข้มเยอะป่ะ
ต้มให้ออกมาสีนี้
ใช่ใช่ค่ะ
เอาละ
ได้ไหม
แล้วก็คนไป
ค่ะ
ได้ไหม
เรื่อย
ต้มได้แล้วค่ะ
เออ
ๆพอเรื่อยๆทีนี้เราก็ปล่อยไว้ก่อนบางทีก็สองชั่วโมงบ้างบางทีก็ครึ่งวันแล้วแต่ค่ะแล้วแต่ผ้าเหมือนกันนะคะค่ะเสร็จแล้วเราก็ ไปทำอย่างอื่น
ไปทำอย่างอื่น
เสร็จแล้วนะคะเราก็เตรียมน้ำ
ไปทำอย่างอื่นนะคะคราวนี้
ปูนแดงนะคะเพื่อจะฟิกสีค่ะ
ปูนแดง
โอ
เพราะว่าอัน้นี้ถ้าเราต้ม
ตอนนี้เตรียมน้ำปูนแดงนะคะ
อันนี้น้ำปูนแดงนะคะอันนี้ใส่ไปแล้วค่ะ
อ๋อนี่ใส่ไปแล้วใส่เกลือ
ฝั่งนี้ ต่อเลย
เกลือก็ห่อหนึ่งปูนแดงก็ถุงหนึ่ง10 บาท
ข้างล่างไม่เอาไปนู่นเลยข้างใน
ค่ะ
ปูนแดงนี่เพื่ออะไรจ๊ะคุณโยม
ค่ะให้ติดสีค่ะ
อ๋อให้สีมัน
เราจะใช้สารส้มก็ได้แต่ว่าสารส้มมันจะออกเป็นสีหนึ่งมันจะออกสีเหลืองๆค่ะแต่ว่าอันนี้จะออกสีได้สีแดง
กัดเสื้อนะให้มันติดสี ย้อมผ้านะคะก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนนี่ เสื้ออะไรนะคะเรียกว่าเสื้อหมัก
คือการ
เพื่อมัดย้อม
รักษาสี
มัดย้อมเป็น
มัดย้อม
อันนี้คือย้อมและ
เปลือกตาล
เปลือกตาลนะคะเสื้อมัดย้อมเปลือกตาลเป็นหมวกเป็นกระเป๋าเป็นอะไรก็ได้หมดค่ะ
อันนี้คือ รักษาสีไม่ให้
คือให้สีมันออกแดงๆนะคะค่ะ
อู้ตายเหยียบ
สีมันจะออกแดง
ไม่เป็นไรค่ะ
สมมุติว่าถ้าเราไม่แช่นี้ล่ะเราได้แค่นั้นแล้วเราจบสีมันจะเป็นยังไงต่างกันไหม มันจะตก
ๆมันต่างกันค่ะเราจะใช้สารส้มก็ได้ค่ะสารส้มมันก็จะออกเป็นอีกสีหนึ่ง
อ๋อ
แต่ถ้าเวลาไปซักมันจะทำให้ซีดครับสีมันจะตก
อ๋อมันจะหลุดง่ายใช่ไหม
ใช่ค่ะให้
สีมันจะตกถ้าทำแบบนี้สีอยู่ได้นานนะคะ
สีมันคล้ายๆเขาใส่เกลือลงไปด้วยไงสีจะไม่ตก
เหมือนผ้ามัด
ใช่ค่ะ
อ่า
ย้อมที่เราให้เอา
อ๋อค่ะ
ผ้ามัดย้อม
มาแช่น้ำเกลือก่อนอย่างนี้
ใช่
ใช่ใช่
เพื่อมาหุ้มอะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่ว่าก่
สีมันจะไม่ตก
อนที่ว่าเราอันนี้เราทำความสะอาดก่อนนะคะต้มก่อนใส่สารส้มก่อนค่ะ
อันนี้คือผ้าอะไรนะคะ
อ๋อซัก
เก่ง
เดี๋ยวเมื่อกี้
อันนี้เป็นผ้า
ผ้า
คำว่า
ฝ้ายผ้า
ฝ้าย
ต้มนี่
ต้นฝ้าย
ทำไมต้องใส่สารส้มที่ผ้าก่อนที่จะมาย้อม
อ๋อก็คือว่าไอ้มันจะมีพวกอันนี้ค่ะมีแป้งมีอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่ามัน
มีแป้ง
ใช่ค่ะแล้วมันจะไม่ติดสีนะค่ะค่ะ
อ๋อ
ก็คือทำความสะอาดผ้าก่อน
ต้องต้มไหม
ต้มค่ะต้มกับ
พี่แล้วอย่าง
ยังมั้งพี่
สารส้มน้ำ
ไม่
จ๋าย
อุ่นๆอย่างนี้ค่ะ
ต่อยอดนิดนึงสมมติว่าเสื้อผ้าที่พวก
มันโด่งมาไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไร
เราใส่เกิดมันเลอะอะไรอย่างเงี้ยเราอยากให้มันสะอาดเราต้องต้มแบบนี้แล้วใส่สารส้มไหมคะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเรา
นี่นะคะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์
ถ้าอันนี้ก็คือ อันนี้ไม่ได้ค่ะเพราะว่า
กดกระดิ่งให้ช่องแม่ออ
อันนี้คือ
นี่เขาจะล้าง
ฟกกอกด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่
ล้างคราบ
ที่มัน
คลิป
สกปรก
อยู่ในเส้นใย
หน้าค่ะสวัสดีจ้า
แป้งอะ
ไม่หมาย
สวัสดี
เส้นใย
ถึงว่าถ้าเราจะล้างคราบสกปรก
ค่ะ